ดูความเคลื่อนไหวของอเมริกันเกมส์กันบ้างครับนั่นก็คือศึกอเมริกันฟุตบอล NFL ล่าสุดนั้นสหภาพผู้เล่นอเมริกันฟุตบอลก็ทำการบรรลุข้อตกลงครับสิทธิประโยชน์ร่วมกันกับบรรดาเจ้าของทีมทำให้ NFL ฤดูกาลใหม่จะสามารถเปิดฤดูกาลได้ตามกำหนดเดิมครับ สหภาพผู้เล่นศึกอเมริกันฟุตบอล NFL ครับมีมติเป็นเอกฉันท์ยอมรับข้อตกลงสิทธิประโยชน์ร่วมกันกับบรรดาเจ้าของทีมครับส่งผลให้การล็อกเอาท์ที่เกิดขึ้น
Well, uh,
ตั้งแต่เดือนมีนาคมยุติลงทันทีและ
it took a long time coming, and uh,
เป็นการรับประกัน
football's back, and that's the good news for everybody.
ว่า ฤดูกาลสองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสองจะเปิดฉากขึ้นตามกำหนดในวันที่
Uh, I want to thank Dee uh, and uh, all of the players
เก้ากันยายน อย่างแน่นอนครับ
uh, for their leadership
โดยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับบรรดาเจ้าของทีมลงมติ
uh, for securing the long-term future of the game.
โหวตรับข้อตกลง ซีบี
On
เอ ดัง กล่าว
behalf of the players of the National Football League, I just want to say it's a great day.
ซึ่งเกี่ยว พันกับผลประโยชน์มูลค่า เก้า พันล้านเหรียญสหรัฐหรือ ประมาณสอง
We stand on the eve of the day when football gets back in business, and our players aren't can't be more excited than, than going back and doing the thing that they love the most.
แสนเจ็ด หมื่น ล้านบาทไปเรียบร้อยแล้วครับจึงเหลือเพียง แต่รอฟัง คำตอบจาก ผู้เล่น สหภาพ ว่าจะโหวตรับหรือไม่เท่านั้นครับสำหรับศึก NFL ก็เตรียมกลับมาดำเนินการตามปกติอีกครั้งโดยคาดว่าทั้ง สามสิบสอง ทีมในลีกจะเริ่มเปิดประตูให้ผู้เล่นกลับมาฝึกซ้อมกันได้ตั้งแต่วันอังคารนี้
First of all, I'd like,
เป็นต้นไป
on behalf of both sides, to
รวมถึงทีมก็จะทำการดราฟต์และเทรดผู้เล่น ต่างๆก่อนที่
apologize to the fans that for the last five, six months, we've been talking about the business of football and not what goes on.
ฤดูกาลใหม่จะ เริ่มขึ้นครับ